โอเคทำโช้คโซนิก EP 2 นะครับวันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการเติมน้ำมันแล้วก็ทำการไล่อากาศ ในกระบอกนะครับ ก็จะทำการดึงกระบอกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทั้งสองข้าง แล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือน้ำมัน นี่ก็จะเป็นน้ำมันโช้คนะครับ ของ Boss โอเคครับผมก็จะเริ่มเติมจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ เอาละครับเราก็จะทำการเติมน้ำมันให้ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับเกือบเต็มนะครับ เพราะว่าเราดึงเจ้ากระบอกขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ทำการเติม เติมขนาดไหนเราก็เติมจนกว่าจะขึ้นตรงนี้นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไม่ต้องถึงขนาดนี้ได้นะ เดี๋ยวทำการชักก่อนนะครับ หรืออโศกใช่ไหมครับ ช่าง
ใช่
<laughs> อโศกนะครับ
ส่งไปส่งมาส่งซ้ายส่งขวา
เดี๋ยวผมก็จะทำการตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมกล้องก่อน โอเคนะครับ หลังจากที่เติมน้ำมันแล้วเนาะ เราก็จะทำการชักหรืออโศกนะครับ แบบเร็วๆ เดี๋ยวนะ จับไว้ให้แน่นก่อน โอเคนะครับ สัก 20 ที โอเคครับ หลังจากที่ผม ชักคือชักลงแบบเร็วนะครับ มันรัวๆ ไม่ต้องถึง 20 นะครับ ประมาณ 10 ทีก็พอนะครับ แล้ว ต่อไปนะครับ ก็ทำการดึงกระบอกลงอย่างนี้นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ทำนะ เราทำแต่ฝั่งนี้ก่อน พอเราทักเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งลงไว้นะครับ สิ่งที่เราต้องใส่นะครับ ก็คือจะเป็นสปริงนะครับ ถ้าเป็นแกนโช้คแท้นะครับ ก็จะเป็นสปริงยาวนะครับ อันนี้สปริงแท้ มันไม่มีนะครับ ผมเลยต้องใส่อันนี้ไปก่อน คิดซะว่าเป็นสปริงยาวเนาะ อันนี้ก็ใส่บูทไปก่อน แล้วก็สปริงนะครับ
แกหลอกแกลง
มันจะมีด้านถี่กับด้านห่างนะครับ เราก็อยากได้นิ่มก็เอาด้านถี่
ตอนแกใกล้ๆ
เอาด้านถี่ลงนะครับ ถ้าอยากได้แบบ โดดๆแข็งๆหน่อยก็เอาด้านห่างลงนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการเอาด้านถี่ลงนะครับ แล้วเอาด้านห่างขึ้นบน โอเค เรียบร้อยนะครับ
แก
หลังจากที่ผมใส่สปริงเข้าไปแล้วนะครับ ก็ทำการเติมน้ำมันนะครับ เติมขนาดไหนก็ เกือบเต็มนะครับ
แกเราไม่ต้องมาใจกัน
น้ำมันที่เราชักไปมันก็มีอยู่นี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ผมก็ทำการเติมไปหมดขวดนี่แหละ
อะไรกัน ไอ้ที่แกเรา มัน
ขวดละข้างนะครับ ผมก็ใช้ประมาณนั้น
เราไปเลยแกก็ขายการลองกันลองกัน
โอเคนะ เหมือนจะขึ้นมาพอดีเป๊ะเลยนะ
แต่ข้าไปลอง
แหมพอดีจริงๆด้วยนะครับ
อะไร ก็บอก
ก็ มันซื้อมานะครับ ก็จะมี2ขวดนะครับ ก็ตกขวดละข้างไปเลยนะครับ
ข้าว่าให้กุมร่างกายแล้วเนี่ยข้าได้ลงมือ
ก็โอเคแล้วเพราะอย่างนี้จะชัวร์มากๆเลยนะครับ
ถ้าข้าลงมือเองจะ
ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการใช้น็อตล็อก น็อตตัวนี้ครับล็อก ก็คือเป็นอันเสร็จนะครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปรอดูตอนมันเสร็จมันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็ทำการล็อกน็อตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการดึงโช้คให้ดูนะครับ โอเค แน่นแล้วครับ สู้แรงมาก ดูนะ นี่ถือว่าได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันจบสิ้นนะครับสำหรับ คลิปการทำโช้คมอเตอร์ไซค์ Honda Sonic นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโออย่างนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับ ฝากแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปที่มีสาระ งวดหน้าต่อไป โอเคครับ